เด้อเกาสี นี่แบบนี้นี่นี่แบบนี้
โอน โอนไม่ตัวนี้บ่
แบบนี้มามายาวยอกันไปจวดให้มันละสะใจ
มันก็ดีอยู่มันดีว่าทุกไม่ล่ะแต่ว่าเฮานั่นบ่ว่าสิเอาอัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
มวนไป
อยู่กับช่อง
ให้ลืมเจ็บ
บอลกิตินันนะครับผม กับช่อง กิตินันจันชา Official ครับผม แล้วก็เพียนเพจนำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมบอกให้ฟังเพลงหยัง เพลงหยังก่อนซื้อเพลงหยังก่อน
เพลง สาวอินดี้ผ้ามวล
สาวอินดี้ผ้ามวล
ไปฟังไหมครับไปฟังไหม
ไอเดียวัชรพรครับผม
ฟังไหม ไอเดียนิรัตพร
ฝาก เออไอเดียนิรัตพรโอ้ยอันโอ้ซื้อเพิ่นก็บ่ถือฝากไปกดติดตามน้องน้องเพิ่นได้เด้อครับผมนี่น้องเพิ่นอยู่หนองน้ำเค็มนี่แหละครับเพิ่นก็ใจมักเพลงครับคือผมนี่ล่ะมักเพลงผมก็มักอยู่แต่ว่าผมก็เสียงบ่ม่วนปานใดนะ ฟังฟังพี่น้อง
ขอเสียงในจ้า แฟนๆตรงหน้าเวท
โอ้ย
ี มาฟังผู้สาวอินดี้
ปาด
มือนี้สิพาเจ้ามวน
พี่น้องไปแก้ได้เด้อพี่น้องเด้อครับ
มาแบบโดนใจ
ปล่อยแล้วครับในช่อง YouTube ของเขาครับ
สไตล์แบบลำลวนลวน
ไอเดีย นิรัตพรนะครับพี่น้องครับเพิ่นปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ
มาเด้ อผู้ใดมักมวน
ปล่อยวันนี้เด้อพี่น้องปล่อยเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ออกมามองหน้าเว
ฟังไปฟังกัน
ที
ให้พี่น้องไปฟังกันครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปใน YouTube ของผมนะครับ อ่า เฮ้ย ปานม้วนเห็นดนตรีไหม ดนตรีด้วย ด้วยอาจารย์นุ่นเฮ็ดสุดยอดแห้งครับอาจารย์ เฮ้ย เฮ้เฮ้ มื้อนี้เฮามาฟังเพลงน้องเพิ่นครับมา
มาเด้อค่ะเด้อค่ะสาวนาสิพามวนในแบบลำล้วนล้วนสิพาเจ้านั้นมวนใจ
โปรโมทให้เพิ่นครับ
ลืมถิ่มไว้โลดมาซ้ำคำหลังจวดให้มันจังจังมวนกันเด้อวันนี้
ไอ้คือม่วนได้หรอวะเฮ้ย ม่วนหลายครับพี่น้อง ผมมาย่าแล้วบัดนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ สาวอินดี้ภาพมวล
ใครอยากมวนก็ออกมามองหน้าหาน
เฮ้ย
เอาให้มันถึงใจไปโลดเด้อนะมองนี่คือสวรรค์ฉันกับเธอเด้อหมู่เด้อมาไทยกลุ่มสุ่มหมู่เฮา
โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายฝากติดตามด้วยพี่น้องครับไปปั่นวิวให้เพิ่นเนี่ย
เสียงเพลงหา
เฮ้ย
วเพลงหาวเมื่อสลอนฟอนใสโบกมือให้ทรงยิ้มหัวใจนี่ก็อิ่มสวงเซินพุ่งพวง
เฮ้ยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พุ่งพวงเต็มที่นั้นที่ใจจากว่าไผเป็นไผสเต็ปชอ
พุ่มพวง
อ่าเพลงนี้แต่งม่วนหลายเด้อเพลงนี้
เอาชิวชิวลืมไปใจผิดหวัง
สุดยอดแฮงครับอาจารย์
มามาฟังหมอลำให้ช้ำใจ อย่าไปงึดไปงอนอช่างเขา
อย่าลืมไปฟังกันเด้อครับพี่น้อง
ซ้ำผู้บ่าวแฟนเก่าเขาจากไป
เป็นเพลงสไตล์เหมือนเตยล่าหนาเฟสครับเพลงนี้
เด้ ออย่าไปอ่อนซ้อนอย่าไปห้างหัวอ่อนน้ำเรื่องที่ไป
สไตล์คือเตยล่าหน้าเฟซนี่ครับพี่น้องเพลงนี่
ใครที่เขาทิมเฮาก็อย่าไปเศร้ามามาหาเอาใหม่
พี่น้องว่าคือผมบ่
เอามวนกันให้มันลืมความหลัง
เฮ้เฮ้เฮ้ เอาฟังกันพี่น้อง
ปังปังโล
เฮ้
ด ปังโลดชีวิตเฮาอยากโสดสิงอย่าไปอยู่นิ่งๆให้มันเศร้าได้เบาสี
เฮ้ เฮ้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  เฮ้ยมัวไรมัวไร
นี่แบบนี้นี่นี่แบบนี้ แบบนี้หมามายาวนอกันไปชวนให้มันละสะใจ
สาวอินดี้ภาพมวยครับพี่น้องครับอย่าลืมไปชมไปฟังกันครับพี่น้องครับในช่องไอเดียนิรัตพรครับพี่น้องครับ
มวนไป ให้ลืมเจ็บ
เอาไปแล้วพี่น้องครับ หัวหลายครับดนตรีครับในช่อง YouTube
บาย
ไอเดียนิรัตพร
ขอบคุณครับ
ฝากเพลงด้วยสาวอินดี้ภาพมวลครับพี่น้องกลับขอลาก่อนครับบอลกิตินันครับ